สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ไอซ์พามาชมกับรถ HYUNDAI H1 นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Grand Starex ค่ะ สีตัวนี้นะคะเป็นสีพรีเมียมเลยค่ะ เป็นสีน้ำตาลออกทองนิดๆนะคะ คันนี้เรียกว่าคลาสสิกสวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถภายในเดี๋ยวไอซ์พาชมรถกันนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเนี่ยค่ะคันนี้ค่ะที่ไอซ์จะมารีวิวให้ลูกค้าดูกันนะคะคันนี้จะเป็นตัว Hyundai Grand Starex นะคะ ปี สองพันสิบห้า ค่ะ คันนี้จด สิบหก ด้วยนะคะคันนี้อ่าเราลองมาดูรายละเอียดตัวรถนะคะคร่าวๆกันนะคะ ว่าตัวรถรุ่นนี้มีอะไรดีกันบ้างนะคะทำไมถึงเป็นรถยอดนิยมนะคะเนี่ยค่ะตอนนี้จะเป็นล้ออลลอยมาจากโรงงานนะคะนี่ค่ะ ล้อตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ ล้อตัวนี้นะคะจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะเนี่ยเป็นฮุนไดนะคะคันนี้ค่ะรถก็มาสภาพนี้เลยนะคะคันนี้แค่ล้างนะคะขัดสีนิดเดียวเองเรียกได้ว่าลูกค้าท่านเดิมดูแลมาดีมากๆเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในกันนะคะ โอ้ภายในค่อนข้างดีเลยค่ะคันนี้เรียบหรูนะคะดูดีค่ะคลาสสิกมากๆเลย อ่าตัวนี้จะได้หน้าจอพร้อมกล้องถอยหลังด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวไอสตาร์ทรถให้ดูนะคะคันนี้ อ่าเครื่องยังนิ่มอยู่เลยค่ะเครื่องนิ่งมากแล้วตอนนี้นะคะมาอยู่ที่แสนห้าค่ะ อ่าก็จะมีเศษนิดๆนะคะอันนี้ไอสตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้ยังเป็นปี สองพันสิบห้า ก่อนเปลี่ยนโฉมนะคะ ตัวนี้ประตูนะคะจะเป็นประตูแมนนวลอยู่นะคะ อ่าแต่ว่าตัวนี้ ข้อดีของรุ่นนี้ค่ะก็คือจะเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะลูกค้าท่านท่านเดิมเนี่ยค่ะเขาดูแลมาดีมากๆแล้วก็ตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะไฟฟ้า วี ไอ พี นี่ค่ะ จะมีหน้าจอหลังด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ไว้ใช้เล่นงานนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเปิดจอให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวนี้ค่ะ ตัวนี้จอขนาดใหญ่เลยนะคะเหมือนทีวีเครื่องเครื่องหนึ่งแบบพกพาเลยค่ะเครื่องใหญ่เวอร์หน้าจอใหญ่เวอร์เห็นชัดเจนเผื่อดูหนังนะคะหรือว่ากิจกรรมต่างๆตัวนี้ชัดเจนแจ่มแจ้งเลยค่ะขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วกันไปเลยค่ะตัวนี้ใช้ระบบเปิดปิดเป็นไฟฟ้านะคะ เราก็สามารถกดปิดได้เลยเนี่ยพับเก็บง่ายๆค่ะ เรียกได้ว่าไฮเอ็ดไปอีกค่ะ ตัวนี้ก็จะมีที่ชาร์จด้วยนะคะนี่ นี่ค่ะแล้วก็มีหน้าจอ multifunction เพิ่มเติมนะคะคันนี้ นี่ค่ะมีลำโพงมีคอนโซลด้วยค่ะ เรียบหรูดูแพงมากๆภายในเรียกได้ว่าสวยงามมากๆค่ะตัวนี้จะเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะจะจดเป็นป้ายดำค่ะ นี่ค่ะ ข้างหลังนะคะ ก็จะนั่งเพิ่มได้สามข้างหน้าสองนะคะ ตรงกลางสองแต่ตรงกลางจะได้เป็นเบาะ VIP นั่งสะดวกสบายนะคะ ขึ้นรถภายในเป็นไงบ้างคะ เรียบหรูมากเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เรามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะ คันนี้นะคะ เดิมมาก เนี่ยค่ะ ดูจากรอยเม็ดอาร์คต่างๆได้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ เราดูได้เลยว่าคันนี้ค่ะ รถมาแบบสภาพยังไงนะคะ คันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดตัวรถนี่เห็นไหมคะ เนี่ย เรียกได้ว่าคันนี้นะคะ ก็คือไม่มีชนหนักมาเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวไอ้พาชมด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นรถปีโฉมเก่าก็จริงค่ะ แต่ว่าข้อดีของตัวรถคันนี้ก็คือได้ความพรีเมียมนะคะ แล้วก็ระบบไฟฟ้าไม่เยอะดูแลง่ายค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีกล่องเก็บเครื่องมือตามปกตินะคะ ยางอะไหล่จะอยู่ด้านนอกนะคะ อันนี้ก็สามารถเลื่อนรางขึ้นขึ้นลงได้อีกนะคะ อันนี้ นะคะ ก็สามารถเก็บของได้ด้วยตามปกติค่ะ เรามาดูฝั่งนี้กัน สีนี้จะเป็นสีพิเศษนะสำหรับรุ่น Grand Starex เลย นี่ค่ะ แมนนวลประตูมันไม่ได้หนักมากนะคะ ก็คือใช้งานได้ตามปกตินี่แหละค่ะ แต่ว่าข้างในก็คือจะได้ความแบบพรีเมียมนิดนึง ก็คือจะได้เบาะเป็นพวกไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ เผื่อว่าตามการใช้งานเนี่ยค่ะ เผื่อเราปรับเลื่อนเนี่ย อ่า ปรับเอนเป็นแบบกึ่งนอนได้เลย อ่าเนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราปรับแล้วเห็นไหมคะ สบายกว่านี้ก็ต้องเบาะรุ่นนี้เลยค่ะ ปรับเป็นปรับไฟฟ้านะคะ อ่า เรามาดูด้านข้างกันค่ะ อันนี้ดูมองมุมมองอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เรามาไล่ละเอียดลายตัวรถกันนิดหน่อยเนาะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ ว่ารถคันนี้มีดีอะไรบ้าง ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะคะ เครื่องยนต์ยังนิ่งเงียบอยู่เลยค่ะคันนี้ ตัวนี้เป็นตัวดีเซลนะคะ แล้วก็เป็นออโต้ค่ะ ค่ะ เครื่องยนต์วาล์วน้ำทุกอย่างนะคะ ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติใช้งานได้ตามเลยนะคะ ก็อาจจะมีการดูแลรักษาก่อนให้ลูกค้าก่อนออกรถอยู่แล้วนะคะคันนี้ นี่ค่ะ ตัวรถนะคะก็คันนี้ค่ะ ไม่ได้มีเปลี่ยนอะไรมาใหม่เพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าก็ดูแลมาค่อนข้างดีมากเลยค่ะ ตัวนี้อาจจะมีเก็บงานสีหรือทำสีมาบ้างนะคะ บางจุดเนื่องจากการใช้งานเนาะถ้ายังไงใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อไอซ์ที่เบอร์ด้านล่างหรือลิงก์ไลน์หรือว่าที่เพจสตาร์ทหรือว่าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะคะ ถ้ายังไงวันนี้ไอซ์ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ